ทุกคนครับก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนี้กันผมมีอะไรทุกคนตอบคอมเมนต์ก็คือว่าทุกคนคิดว่าประตูไหนเนี่ยเป็นประตูที่เราสามารถผ่านเลวีตรงนี้ไปได้ครับระหว่างประตูหนึ่งกับประตูสองทุกคนคอมเมนต์เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะกันนะครับประตูหนึ่งประตูสองทุกคนคิดว่าประตูไหนรอดคอมเมนต์เลยเนี่ยแกเลือกประตูไหน
ไม่หรอ
ใช้เรื่องหนึ่งใช้เรื่องหนึ่งใช้เรื่องหนึ่งไป
รอด ไอ้สองไอ้สอง
ไปเดินพร้อมกันนะหนึ่งสองสามเดินเลย กระจอกเอ้ยฉันรอดทุกคนวู้ฮู้
ไอ้แก
เซนครับ Official
เฮ้ยเคยะ
อะ
มานี่นี่เราใกล้ถึงจุดที่เรามุ่งหมายแล้วเพื่อนเข้าใจไหมเดี๋ยวอะแต่ว่าก่อนก่อนถึงจุดมุ่งหมายฉันมีเพลงอะไรให้ให้นายฟังเดี๋ยวฉันจะร้องให้ฟังเอาปะ
อ่ะฮะ ไหนจัดมาสักเพลง
อ่ะลองลองฟังนะทันจิโรราซูนทันจิโรราซูนมันลามูซันมันลามูซันมีสิบอะไรนะมีสมุนสิบสองจันทามีสมุนสิบสองจันทามันน่ากลัวมันน่ากลัวไงพอพอปะ
ฮะ เขาสุดยอดเหรอวะ
เขาใช่ว่าเพราะเราเราอย่ามา เราจะเราอย่ามาเล่เล่เล่เลยไหมตามมาตามมาเพื่อนนี่
มาฉันอยากจะตามมาเลเซนเนี่ย
ข้างหน้าเรานี่แหละนะตามที่เราตามหาสมบัติอยู่มันอยู่ข้างหน้าเราเลยนี่ดูในแผนที่บ้านมันอยู่ซ้ายมุมล่างเห็นปะน่ะ
ไหน อันนี้อันนี้เราเป็นของเราใช่ไหมไม่ใช่ลุงมะขามฝากมาใช่ไหม
เออ ของ ผมมาข่าวฝากมาไม่ใช่ของเราอีกแล้วนั่นแหละตามฉันมาเดี๋ยวฉันจะพาแกไปเองมันอยู่ข้างหน้านี่เลยเฮ้ยไป
หุย
เราแค่เดินอีกแป๊บนึงเราก็ถึงแล้วเพื่อนนี่ไงข้างหน้านี่ไงเห็นไหมเพื่อนตามแบบแผนที่เลยมันอยู่ข้างหน้าแล้วโห
หุย สวย
มันมีเป็นต้นไม้เลยมีทั้งเอ่อดินเหล็กเพชรแล้วก็ลุงเฮ้ยแต่ว่ารู้สึกมันไม่ใช่บ้านต้นไม้ว่ะรอบนี้มันน่าจะเป็นบ้านใต้ดินหรือเปล่านะเพื่อนเห็นปะ
ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวนะโหมันมีทางลงเยอะแยะเลยว่ะแล้วว่าเราควรลงดินก่อนปะ
นายเลย
โอเคลงมาลงมาลงมาเฮ้ยลงมาลงมาเฮ้ยลงมาเฮ้ยเดี๋ยวทิ้งฉันลงมาโหเพื่อนข้างในนี้มันเป็นแค่ดินอยู่เลยเห็นไหมโหเฮ้ยมีประตูวาร์ปด้วยว่ะโอเคไปปะ
เออบ๊ายบายเจอกันไปละ เฮ้ยกองกองกอง
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ล็อกอยู่ไปไปไปพอไหม
เปิดไม่ได้โอ้โห
หนึ่งสองสามไป เฮ้ยโอเคเฮ้ยเพื่อนนี่ เฮ้ยอย่าหลับ แกนี่หลับไม่ได้นะเวลาทำงงทำงานเนี่ยเออเดี๋ยวก็ลุงบอกเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้องลุงมะขามลุงมะขามตีตูดเลย
อุ้ยน้องหมี
นี่นี่เฮ้ยเพื่อนรักเฮ้ยนี่มันคืออะไรพวกนี้มันเหมือนหมูที่หน้าตาเหมือนกระรอกเลยว่ะ
มันคือกระรอกหรือหมีวะ
ไม่รู้เหมือนกันมันคือตัวอะไรกันแน่ให้คนดูคอมเมนต์แล้วกันนะครับว่าระหว่างกระรอกหมูหรือตัวอะไรไม่รู้ทุกคนคิดว่าคือตัวอะไรครับมีฟันอันแหลมคมด้วยเพื่อนเห็นไหม
มันคือ ฉันว่าหมี
เออหมีแล้วกันโอเคเฮ้ยมันมีต้นไม้อันสวยงามเดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนมาทำมามามาต่อไปต่อไปมามามานี่มานี่มานี่ว้าวเฮ้ยที่นี่เหมือนมีของให้แลกว่ะเฮ้ยสวัสดีครับลุงโอ้เฮ้ยนี่ไงเราต้องเอาของมาแลกกับลุงเพื่อที่จะไปด่านต่อไปเนี่ยมีเนื้อเนื้อหมีด้วยเนื้อหมีอ๋อมันคือหมีเหรอนี่เราต้องฆ่าพวกมันสินะแต่ว่าเราไม่มีอาวุธเลยอะ
อะไรอะไร เฮ้ย อ้าวหมีเหรอ
เราไม่มีอาวุธ เนี่ยเห็นไหมเราต้องไปด่านต่อไปเนี่ยเห็นไหมเราต้องหาปุ่มก่อนขุดไม่ได้ประตูมันเหล็กเกินไปใช่เพื่อนเข้ามาเรามีอะไรมานะ
ใช่ เออขุดแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ย
เราต้องมีเอ่อมีคอยมีเงินมีเบอร์เกอร์มีของขวัญมีตุ๊กตามีช่างบาวะเอ้ยแล้วว่านะเราควรสำรวจข้างนอกก่อนเฮ้ยเพื่อนนี่ไงกล่องช่าง
เฮ้ย เออ
มีบันไดด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาทำอะไรเอาไปไม่ได้เอา
บันไดไว้ทำอะไรวะ บันไดมันมันมันเหมือนบันไดที่มันเอาไว้แบบพวกแบบอันนี้ปะอ่าเขาเรียกปีนบ้านปะ
เออ
ใช่ไหมเดี๋ยวลองไว้ตรงนี้ดูอ่ะชึบ ปึ๊บเนี่ยปีน
เอาขึ้นขึ้นขึ้น
เอาเอาติดหัวเอาเอาติดหัวคือทางนึงคือทางนึง
ทางนี้ทางนี้
โอเคเอาทางนึงไม่ได้เอาได้ได้ได้
ได้ได้
นี่
เอาขึ้นมาทำไม
นี่ก็ ไม่รู้เหมือนกันขึ้นมาทำไมเฮ้ยลองขุดปะ เหมือนที่นี่จะขุดนี่ขุดได้ขุดได้เออลองขุดดูช่วยขุดได้ช่วยขุดได้เร็วเร็วเร็วนี่สวยงามนี่ปลดล็อกแล้ว
คุณเลยเหรอ เออ
สวยแล้วโอเคช่างมันเถอะแล้วเราเราเราค่อยมาไหมหรือหรือหรือจะหรือเข้าไปเลย
เออ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเข้ามาก็ได้
เฮ้ยเพื่อนฉันว่านะไหนๆก็มาแล้วฉันว่าสำรวจไปเลยดีกว่าเพื่อนมา
ไปไปไป
สำรวจเลยแล้วกันเออในนี้มีกล่องด้วยลองเปิดไหม ลองเปิดลองเปิดดูลองเปิดดูลองเปิดดู
เอ้ยเปิดเปิดดีร้อยอ่ะ เปิดเปิดมีของที่ต้องการ
เปิด อ่าเปิดไม่ได้ตัวนี้เปิดไม่ได้เปิดแล้วโอเคเปิดได้หมดเปิดได้หมด มันมีของที่เราต้องการเหรอของอะไรวะของเฮ้ยนี่เฮ้ยเจอแล้วสกไอมันเป็นเอ่อแร่อะไรสักอย่างเนี่ยนะที่มันเอาไว้แร่ปุ่มเพื่อเราไปด่าต่อไปกันเพื่อแต่ว่าเราต้องมีเนื้อเนื้อเนื้อหมีก่อน
เออ อะไรอ่ะ เนื้อหมีคืออะไรวะ
เนื้อหมีน่าจะเป็นเนื้อไอตัวที่เราไปเดินผ่านหรือเปล่าวะฉันว่าน่าใช่เพราะว่าถ้าว่านะมันเป็นหมีใช่ไหมถ้าเราไปสู้มันโดยใช้มือเนี่ยเราตายแน่เพราะฉะนั้นเราจะหาของเพื่อมาแลกกับไอ้ลุงคนนี้เป็นชุดเกราะแล้วก็ดาบนะเฮ้ยฉันมีดาบฉันแลกดาบได้แล้วต่อไปเหลือเจ็ดชุดนะแต่ว่าเอางี้มันมีดาบแค่ดาบเดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะหาของเอ้ยเจอแล้วเฮ้ยมีของขวัญมีเบอร์เกอร์
เออใช่ใช่นะ โอเค เออเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
มีอะไรไหม ไม่มีอะไรแล้ว
กินดิกินดิกินดิกินเบอร์เกอร์
ไม่กินเราต้องเอาของไปแลกกินไม่ได้โอเคหาก่อนในนี้เอ้ยทีนี้มีมีดเพื่อนโอเค
มีเหรอ
ฉันเจออาวุธให้นายแล้วเอานี่ไปนี่ปืนมีดเอานี่มีเอามีดไปเอามีดไปนี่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 
ไหน นี่หุยหุย ลากลากผมผมเนี่ยฉันนานมากเลย
เออเออแล้วผมคมชัวชัวแล้วก็เออนี่ไงแล้วเรามีอะไรที่มันนี่ปะอันนี้เอาไปแลกกับ เอ พี ซี หรือเปล่านะไอ้แลกกับลุงเมื่อกี้ป่ะนะเอ
เออเก็บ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 ไปก่อนก็ได้
พี ซี เนี่ย เออเก็บไปก่อนโอเคเพื่อนมาเดี๋ยวฉันจะไปแลกชุดนะเอางี้ถ้าเราเราบวกกันนายอยู่หลังฉันไว้เดี๋ยวฉันจะนัวพวกมันเองนี่ไงเบอร์เกอร์แลกเสื้อแลกกางเกงขาดตุ๊กตาขาดเงินด้วยเอ้าเอาเงินเงินมีแล้วเงินมีแล้วตุ๊กตาไม่รู้สินะในบ้านหรือเปล่าในบ้านมีตุ๊กตาไหม
ได้เลย ตุ๊กตุ๊กตาจากไหน
ในบ้าน
เออ พวกนายจะหาอะไรเหรอ
เฮ้ยเอา
เอออ้าวพูดพูดก็ไม่บอก
ตั้งตั้งนานเพิ่งพูดเออตั้งนานทำไมพูดเหรอครับเนี่ย
เออเออเออฉันไม่ค่อยชอบพูดกับคนแปลกหน้านะ
อ่ะเฮ้ยแล้วแล้วตุ๊กตาอยู่ไหนครับที่ผมต้องมาแลกคุณน่ะ
อ๋อ ใช่ใช่อยู่ไหน
ตุ๊กตาเหรอเอ้ยเอ้ยอย่ายิงฉันนะเว้ย
อ๋ออ๋อ
คำใบ้นะเว้ยตุ๊กตาอยู่เอ่อใต้ต้นไม้ที่เป็นเอ่อต้นไม้สีแดงสองต้นเอ่อสีเหลืองต้นหนึ่งความจริงฉันฉันต้องห้ามบอกกันเนี่ย
เอาเหรอโอเคดีแล้วดีแล้วโอเค
อ๋อบอกไหมยิงไหม อ๋อ
งั้นเดี๋ยวฉันมาเฮ้ย
โอเค
ต้นไม้สีแดงสองต้นต้นไม้สีเหลืองนี่ไงใช่ไหมอันนี้ปะ
เอานี่ไงเนี่ย
เฮ้ยลองลองลองขุดดูลองขุดดูลองขุดดู
ใช่ใช่ป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ลองขุดดูมีไหมมีไหม
เอาไม่มีอะไรเลย
นี่ไงเจอแล้วนี่มีตุ๊กตาด้วยสวยงามสวยงามเฮ้ยขอบคุณมากนายลุง
นี่ไง
โอ้ยอย่ายิงฉันนะเว้ย
โอเคได้มาแล้วได้รองเท้ามาแล้วสวยเรียบร้อยครบต่อไปเราต้องขาดเนื้อหมีเพื่อนไป
เอาไม่ยิงไม่ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงไม่หรอก น้าหมีอ๋อน้องฆ่าแล้วเหรอ
มามาช่วยฉันฆ่าหน่อยเร็วๆมาช่วยฉันฆ่าหน่อยหนึ่งสองสามเริ่มเออ
อ้าว
นัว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 
ขอโทษเจ้าหมี
นัวนัวไอหมีหมีหมีไอหมี นัวหมีนัวหมีฉันฉันได้เนื้อมาแล้วเดี๋ยวฉันช่วยฉันช่วยเออสวยสวยสวยเลยตัวนึงเลยตัวนึงเบ้งเบ้งมันคือหมีอันน่ารักขอโทษนะหมีฉันต้องฆ่าแกเพื่อเอาเพื่อเอาเนื้อโอเคขอบคุณมากเพื่อฆ่าหมี
เอ๊ะ เอ๊ะ เออ ลุมยิงลุมยิง อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยลุงผมเอามาแล้วครับ
เออออกมาก
โอเคไปไปพอแม่เจ้าเกียวยะเราจะไปด่าต่อไปกันแต่ฉันได้ฉัน
เอาละ จะไปเหรอ
ฉันได้เงินฉันได้ทองมาเต็มเลยว่ะนี่แบ่งกันแบ่งกันนี่เราต้องรู้จักการแบ่งปันเราจะแอบไม่ให้ลุงมะขามรู้โอเคปะเรื่องเงินอะ
นี่เออเพลงเพลง โอเคโอเค
ไปไปไปหนึ่งสองสามไป เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยนี่เราโผล่ไหนเนี่ยเพื่อน
ที่มัน
หลับอีกแล้วอ่ะตื่นอย่าหลับ
เออมาแล้วมาแล้ว
มานี่นี่เราโผล่ที่ไหนอีกแล้วไม่รู้เพื่อนเฮ้ยอ๋ออ๋อเราโผล่ทางนี้นี่หว่าเราโผล่อุโมงค์ถ้ำเพื่อที่อ๋อเราโผล่ที่นั่นเพราะว่าเราจะได้ไปด่านต่อไปไงเพื่อน
อ๋อ ไปไปไป
ไปตามมาตามมาพร้อมไหมพร้อมลงไหมไปต่อไปเป็นเหล็กลงมาชึบ
ไป เฮีย
โอเคเฮ้ยบ้านนี้โอ้โหบ้านนี้อุดมสมบูรณ์นะเพื่อนนะ
ไปไปเลยเพื่อนเจอกัน
ในกล่องไม่มีเลยเลยเอออย่าหลับแกนี่จะหลับอย่างเดียวเลยนะชีวิตเนี่ยนะนายว่าหนังสือนี่เป็นหนังสืออะไรวะเนี่ยแต่ช่างมาเถอะเฮ้ยเราเราเราพร้อมยังที่เราจะไปกันวันนี้บ้านถ้ำที่นี่มันดูเท่มากเลยนะพร้อมไหมหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ นักการ์ตูนแน่นอน ไป ไป
สองสามวับเฮ้ยเฮ้ยฉันโดนอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจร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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขอช่วยช่วยช่วย
เฮ้ยเฮ้ยโจรเต็มเลยโจรเต็มช่วยหน่อยช่วยหน่อยอุ้ยฉันฉันจุกทันช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออนี่แน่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 
ทำไมฉันไม่ออกแล้ววะ
นี่แน่มองอะไรทำไมไม่ช่วยยิงมัน
ทำไมคุณจะไม่
เออยิงมันเออเออเออเอามีดตีมันก็ได้เพื่อนโอเค
เอ๊ะ เอ๊ะ
ฉันช่วยฉันช่วยเฮียหนีมาหนีมา
ตาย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 
หนีมาเฮียหนีมา เฮียระวังจะช่วยอยู่จะช่วยยิงอยู่เฮียทำตายสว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 ยนี่นี่ตัวนี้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 มาดิมาดิไอ้โจรกระจอกเฮ้ยมันเข้าไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
มันหายเอาเอามือมันตายวะหรือมันตายวะน่าตายแล้วเพื่อน
มันเอ้า มันหาย นั่นดิ
หมดแล้ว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 เอาแล้วไงต่อเนี่ยแล้วเราจะหาปุ่มจากไหนเนี่ยโถ่เอ้ย
เอ้า ไปไหนต่อ น้ำน้ำอ่าหนาว
เราจะหาปุ่มจากไหนเนี่ยเพื่อนเอาไงดีเฮ้ย เฮ้ย
เออ
ใช่เสียงอะไรวะใช่เสียงลาวาใต้เนี้ยเพื่อนดีปะ
มันมีลาวาได้ไง
ไม่รู้เหมือนกันใช่เสียงลาวาเฉยลองขุดปะนี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
เอาทางมันมีทางลับเหรอ
ทางลับทางลับ ก็ไม่รู้ฉันได้เสียงลาวาด้วยอ่ะฟังเสียงดีอ๋อเสียงลาวาหายไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจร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 
ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ย โจรแล้วผมคมแล้วผมคม
เฮ้ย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 อ๋อตายแล้วเพื่อนตายแล้ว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 
อย่าอย่าได้ อ๋ออ๋ออ๋อโทษโทษ
เฮ้ย โอ้โหมีดเกือบปาดคอฉันโอเคเพื่อนอุ้ยสมบัตินี่สมบัติของโจรนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขโมยขโมยข
เฮ้ยมีปุ่มด้วยมีปุ่มด้วยอุ้ยอุ้ยชุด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 ดากอนชุดดากอนชุดดากอนเว้ยเว้ยเว้ยเพชรหายเร็วมากเพชรหายเร็วมากเพชรหายเร็วมากเพื่อนเอานี้ไปเพื่อนนี้ไปอันนี้ไปอันนี้ไปว้าว
โมย ขโมยขโมย เก็บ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  เอาของหมดแล้ว ชุด
นี่มันชุดฤดูหนาวนี่นี่แกนี่ไปด้วยดาบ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 นี่ว้าวฉันได้ดาบใหม่ได้ดาบอย่างยาวเลยยาวมาของฉันเลยอ่ะ
พูดเจ๋งเลย พูดเจ๋ง มาถึงแขนใช่ไหม
ใช่แล้วแขนเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนไปด่านต่อไปกันตามมาตามมานี่
แล้วทางไหนอ่ะ
นี่ทางนี้ทางนี้นี่ฉันเห็นประตูอยู่ขวามือเมื่อกี้เห็นไหมตอนที่นายสู้กับพวกโจรอ่ะนี่ไงฮึบ
อันนี้นี่เหรอ
พอมาพอมาพอไปเอ้ยแกนี่ชุดเหมือนนักบอลเหมือนกันนั่นแหละไป
ไป ฉันจะไปเตะบอลนะ
หนึ่ง สองสามวาร์ปเฮ้ยโอ้ยโอเคโหตกใจนะถ้าเราวาร์ปขึ้นมาแล้วเราไม่ขึ้นข้างบนทำไมวะเนี่ยติดอยู่ข้างล่างไงตายเรียบร้อยนะ
นั่นดิ แล้วแล้วอยู่ข้างล่างปีนไม่ได้ตายลงมาขาผมใส่
เออตาย เพื่อนรักไป เอออะไรหายไปไหนหมดไปพอไหม
ไป
ลงไปเลยลงไปเลย ฉันกลับบ้านแล้วเจอกัน
อุ้ย เอ้ยจะหมดชัด
หยอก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 โอ้ยเพื่อนโอ้ที่นี่ดูเป็นเพชรนะโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดับ
โอ้ยมีดาบด้วยโอ้ยเฮ้ยเก็บได้เหรอ เย็ดดิ
โคตรเท
กี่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  damage กี่
่
damage เย็ด
สิบสี่สิบสี่
โอ้ยยี่ห้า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  damage ยี่ห้า attack ฉันเยอะกว่านะแกแค่สิบสี่อ่ะเฮ้ยโอ้ยนี่เพชรเต็มเลยว้าว
โอเค
ไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่อยู่ที่ฉันเลยอ๋อนี่ฉันเฮ้ยฉัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ต้องให้ลุงมาขายไปดิ
ฉันฉันได้มาห้าก้อนฉันให้นายสามก้อนจริงๆจริงๆฉันได้นายสามก้อนเลย
โอ้ยแม่งนายคนเดียวเลย
เฮ้ยดีๆแน่นอนเฮ้ยเพื่อนรักนี่คืออะไรประตู warp เนี่ย warp มี warp เลย
วะ ไม่ว่า
อ๋อมีตู้เซฟอ๋อต้องต้องต้องเปิดประตูพอไหมมาเร็วมาเร็ว
โอ้โห
หนึ่งสองสาม warp
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ไงเสียงลาวา
เฮ้ย โอ้
แสดงว่ามันมันน่าจะอยู่ที่ใกล้ๆกับไอ้นั่นแน่เลยอ่ะไอ้หิมะด่านเมื่อกี้ใช่ปะน่าใช่เออนี่เราโดดไงวะเนี่ยโดดโดดล่องบล็อกล่องหนปะเนี่ย
อ๋อ น่าจะใช่นะ นั่นดิ เฮ้ย
ใช้ด้วยเพื่อนใช้ด้วยใช้ด้วยนี่ไงปึ๊บนี่ไง
เออ
ระวังนะระวังนะระวังนะชึบโอเคผ่านแล้วก็ชึบ
โอ้
อ้า
อ่ะลงมาข้างล่างอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนอย่าบอกนะว่าเฮ้ยอ๋อมันสามารถลงข้างล่างได้ด้วยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไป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 
ชึบโอ้ยโอ้ยโอ้ย มานี่เข้ามาเข้ามาเข้ามาระวังอันน้ำยากอยู่โอ้ยเอาผ่านได้ไงวะโคตรเจ๋งเลยรอไปนึงโหตัวนั้นโอเคมันน่าจะโดดน่าจะโดดไม่ค่อยถึงเท่าไหร่แต่ฉันจะไปเออนี่ไงนี่ไงฮึบแล้วก็ชึบ
เอ อ เอาเอาเอา
แล้วก็ชึบ นี่ไงผ่านแล้วมาเร็ว มาวิ่งมาวิ่งมาโอ้ยเร็วๆเดี๋ยวก็ตายหรอกเพื่อน
จะได้แล้ว
เพื่อนอย่า
ไล่คอ
อย่า ไม่นะคืออย่ามาเร็วโดดมาเร็วแล้วแล้วของนายของนายหายไปไหนหมดเพื่อน
ลงแล้วว่าหมดแล้ว
ตกลาวาหมดแล้วเหรอโอเคนั้นเดี๋ยวร้องไห้ไปฉันอ่าฉันให้นี่แกนายนายใช้ปืนไปก่อนแล้วกันนะอ่าก็เอานาฬิกาไปฉันให้ไม่รู้ทำอะไรไปเพื่อนเร็วเราไปด่านต่อไปเร็วเร็วเร็วหนึ่ง
อุ้ยปืน ดูเวลา ไป
สองสามฮึบไปเพื่อนด่านด่านอะไรวะเนี่ยเฮ้ยว่าด่านนี้เป็นเพชรหมดเลยว้าวเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โอ้
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์มันมันหมุนอยู่มันหมุนอยู่
ใหญ่มัน เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยฉันจะแค่โอ้ยโอ้ยว้าวว้าว ว้าว
มาตายง่ายจังอ่ะปืน
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว
ปืน
ไม่มีไม่มีพี่เบพี่เบนี่นี่นี่เอาไปเอาไปเอาไปนี่นี่เอาไปเอาไปไปนี่ชุดชุด
ปืน เอาทำมันรู้สึกเดจาวูไงไม่รู้
ว้าว แต่ว่าดาบดาบใส่ลูกมันก็ดีนะแต่ฉันให้อาฉันให้ดาบนี้แรงกว่าดาบฉันนะเว้ยดาบนั้นอ่ะเฮ้ยตัวปืนนี่
ได้เลย
ว้าวป
อุ้ยืโคตรเท่
นเลเซอร์แล้วแล้วทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย
นั่นเด็
ฉันว่าต้องปีนขึ้นไปแน่เลยขึ้นมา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 เฮ้ยนี่ไงจริงด้วยฉันได้ปุ่มมาเมื่อกี้เปิดประตูเรียบร้อยสวยงามมาเร็วมาเร็วมาเร็วหนึ่งสองสามไป
ไปไป
เฮ้ยโอเคไปเพื่อนด่านต่อไป
เฮ้ย
ด่านต่อไปน่าจะเป็นด่านลุงหรือเปล่านะที่ฉันชุดมาเห็นไหมชุดลุงลุงอ่ะ
โอ้ยลุงลุงลุงหน่อยทีเลย
ใช่ไหม เออลุงตัวเลยจะจะใครคือทีชื่อคนตายนี่ใช่ไหมชื่อคนตาย
เออนั่นสิครับ เออชุบตายนี่
เออมามามาลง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 เฮ้ยชุบเฮ้ยโอ้ด่านนี้โอ้โห
อ้า เจ็บขา โอ้
ของหรูมากเพื่อน
เพื่อนไปเลยไปเลยไปไปไปเลย
ฉันว่านะเดี๋ยวแกจะติดเกมจะติดเกมมามา
โอ้ยอยากได้ไหมครับ
ในนี้ไม่มีอะไรให้เปิดเลยว่ะในนี้ฉันว่านะเดี๋ยวก่อนกลับนะเดี๋ยวฉันจะมาขโมยเฟอร์นิเจอร์ที่นี่แล้วกันนะ
เดี๋ยวฉันขโมยคอม
เพราะว่าโอ้ที่นี่ทำไมรูใหญ่จัง warp ใหญ่มากมาพร้อมไหม
โอ้ย ดูเยอะมา
หนึ่งสองสาม let's go เฮ้ยฉันได้กินลมฝีปากมังกรใช่ด้วยนี่ไงหันหลังมา
โอ้โห
เออยิงมันเลยเพื่อนยิงมันยิงมัน
อุ้ย ลุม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 
เออเออเฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยเฮ้ยมาดิเฮ้ยเฮ้ยแค่แข่งมาแค่แข่งมานี่ตีมันตีมันโนมันโนมันโนมันเออตายได้มังกรเออเออ
ฉันฉันฟีฉันฟีฉันฟีมันฟีมัน ฟีฟีฟี
เออ เออตีมันตีมันตีมันเอาตีอยู่ตีอยู่
โอ้คุณได้ไม่ได้ ไม่เสร็จ
ฉันฉันตีหน้ามันฉันตีหน้ามันตีคอมันอุ้ยอุ้ยมันหมุนรัวมันหมุนรัวหมุนรัวมันหมุนรัว
ตัดคอมันตัดคอมันไปขายตัดคอมันไปขาย
จับจิ้ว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  มาไอ้มังกรตายยากซะเหลือเกินแกเนี่ยเออ
รู้แค่มันบินไม่ได้บินไม่ได้สิ
เออบินไม่ได้สิอ๋อมันมันเป็นมันผลึกติดอยู่ในมังกรมันเป็นผลึกไงที่เนี้ยผลึกที่แบบมังกรติดอยู่ไงว้าว
อ่ะ โอ้โห เฮ้ยโอ้ยพอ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 ดึงอยู่ไอ้แก่นี่เก็บเต็มเลย
โอ้ของเต็มเลยเพื่อนฉันว่านะของฉันว่านะเราไม่ต้องกลับบ้านไปหารถมะขาวแล้วล่ะเราไปเที่ยวดีกว่าเออแล้วก็ซื้อบ้านด้วยว้าวไอ้เพื่อนกลับกันดีกว่ากลับไงนะกลับทางเดิมไหมไปมาลองลองทางเดิมมาหนึ่งสองสามวุบ
เราไปซื้อบ้าน ไป let's go เออ
เนซึโกลาอาซูนเนซึโกลาอาซูนลามูซันลามูซันมีสมุนสิบสองจันทรามีสมุนสิบสองจันทรามันน่ากลัวมันน่ากลัว